วันนี้จะพาทุกคนไปเดิน hiking เบาๆกันที่เมือง Meggen เมืองที่อยู่ติดกับทะเลสาบลูเซิร์น ทะเลสาบที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามอันดับต้นๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ EP นี้ต่อจาก EP ที่แล้วเที่ยวปราสาทเมเกนฮอร์น ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูอยากให้เข้าไปดูกันนะคะ สวยเหมือนในเทพนิยายเลยค่ะ เข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ เราเริ่มเดินจากด้านหลังของตัวปราสาทนะคะ จากตัวปราสาทถึงจุดชมวิวที่เป็นศาลาใช้เวลาประมาณ 50 นาที ระหว่างทางบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆ ใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่หรือชอบถ่ายวิว ก็น่าจะใช้เวลาเดินนานกว่า 1 ชั่วโมงละค่ะ ช่วงแรกของเส้นทางจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะ เดินง่ายเดินสบายร่มรื่นไม่ร้อนค่ะ และดูเปลี่ยวๆไม่มีคนแต่ไม่น่ากลัวค่ะ เดินผ่านต้นไม้ใหญ่ไม่กี่นาทีก็ออกมาเจอทางแยกที่เป็นทุ่งโล่งแล้วค่ะ มาทำความรู้จักกับเมือง Meggen กันนิดนึงนะคะ Meggen จะอยู่ประมาณภาคกลางของประเทศ เป็นเมืองเล็กๆที่มีพื้นที่แค่ 13.93 ตารางกิโลเมตรค่ะ มีคนอาศัยอยู่ราวๆ 6,000 กว่าคน ภาษาที่ใช้คือภาษาสวิสเยอรมัน มีกิมมิคกล้องส่องทางไกลให้ดูวิวทะเลสาบลูเซิร์นกันด้วยนะคะ ไปต่อกันค่ะ มุมนี้ถูกใจคนที่ชอบอาบแดดหรืออยากได้ผิวสีแทน คือถ้ามานั่งตรงนี้รับรองได้ผิวสีแทนกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ตอนนี้น่าจะถึงครึ่งทางได้แล้วล่ะค่ะ มีจุดแวะพักให้ตลอดเส้นทาง แล้วก็แต่ละจุดก็จะมีกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่แต่เห็นไม่ค่อยชัดแล้วค่ะ วันนี้อุณหภูมิประมาณ 23 องศา อากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นแดดจ้าอย่างนี้แต่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามีลมเย็นพัดมาตลอด ตรงข้างหน้านั้นก็คือทะเลสาบลูเซิร์นค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ไปต่อกันค่ะ เห็นปลายทางอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วค่ะ มีคุณตากับคุณยายมานั่งชมวิวกันสองคนน่ารักมากๆเลยค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อทะเลสาบลูเซิร์นกัน แต่อาจไม่รู้ว่าชื่อเดิมนั้นคือเฟียวันชตาเตอร์เซ ขนาดของทะเลสาบลูเซิร์นคือ 2,124 ตารางกิโลเมตร ถือว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 4 ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ถึงปลายทางจุดชมวิวแล้วค่ะ รูปที่ถ่ายที่ศาลาจุดชมวิวก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบวิวแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ หรือเขียนคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ